เงินที่จะจ่ายเงินชดเชยเข้ากองทุนน้ำมันแท็กทียนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมีโนต้ตมาถามผมว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอัมมารหรือสีแดงสูตสีลงสีแดงอะไรต่างๆไหมอย่างที่ผมเรียนว่าพรบปิโตเรเลียมเนี่ยได้มีการแก้ไขามาทั้งสิ้น6ครั้งซึ่ง6ครั้งระยะเวลาตั้งแต่ปี2514เกิดขึ้นในสมัยขนมจนมาถึงปี50เนี่ย เกี่ยวข้องทั้งประเด็จก,การทหารเกี่ยวข้องทั้งเผเด็จก,การทุนนิยมแล้วก็เกี่ยวข้องทั้งกรอบของอำมมาดด้วยกันทั้งสิ้นจะเห็นว่าไม่มีการแก้ไขกฎหมายอะไรทั้งสิ้นแล้วก็มีการปกปิดข้อมูลไม่ให้ประชาชนรับทราบว่าเขาได้มีการตกลงผลประโยชน์เกี่ยวกับธุรกิจปิโตรเลียมอะไรบ้างสภาพการไม่ต่างกับกรณีที่มีการเปิดบ้านให้หนักการเมืองมาปลองดองกัน แล้วก็จะเจราจาต่อไปว่าจะทําธุรกิจอะไรกันต่อไปซึ่งทราบข่าวว่าล่าสุดคนที่บินไปบินมาอยู่แถวดูไบก็ส่งคนของเือว่ามันจะตั้งเป็นบริษัทพลังงานแล้วที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นข่าราการเหล่านี้เนี่ยทำตามนโยบายที่นักการเมืองได้วางกรอบกำหนดว่าเขาจะต้องการอะไรอย่างเช่นเช่นครั้งหนึ่งปี2544มีการแปลรูปนโยบายของนักการเมืองบอกว่าต้องแปลรูปปตท แปลรูปรักษากิจทุกรัฐิสาหกิจแต่สิ่งที่เขาทําได้คือเขาเข้าหน้ามาปีสี่สี่สิ่งที่เขาทําโดยที่เรากําลัง,ลงหลงไหลอยู่ก็คือแปลรูปปขอสําเร็จเลยขายหุ้นภายในเวลาหนึ่งนาทีเสร็จหมดหลังจากนั้นพอจะเริ่มแปลรูปก,ก,กอบกพขึ้นประชาชนเพิ่งตั้งตัวได้ว่าถูกหลอกมานานถึงเกิดการคัดค้านอย่างใหญ่หลวงนะแล้วก็ส่งผลต่อเนื่องในการสูญเสียอำนาจในเวลาต่อมาก็จะเห็นว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลต่อทิศทางทางการเมืองทั้งในประเทศนี้ และอิทธิพลของกลางเมืองระดับโลกเลยโดยที่มีเอเชียตอนออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นศูนย์กลางอยู่ในขณะนี้แม้กระทั้งอเมริกากำลังขยายกําลังทัพเพิ่มสัดส,ส่วนแต่ก่อนอยู่แอตแลนติก60%อยู่แปซิฟิก40%ตอนนี้ขอสลับด้าน60%มาอยู่แถวย่านทะเลจีนใต้ซึ่งก็ได้ฉายภาพไปเห็นแล้วว่ามีอะไรในหมู่กเกาะสเปลี Bradley, อ่าวไทยอินโดนีเซียคือแหล่ง ของทรัยพยากรปิโตรเลียมอย่างมหาศาลถามว่าพวกนี้มันจะเอาเรือใหญ่ๆมาขับมาเล่นมาปึ่งน้ามันทําไมถ้าไม่ได้มาเป็นการแสดงแสนยานุภาพในการปกป้องหรือการช่วงชิงผลประโยชน์ที่ตัวเองจะเข้ามาเกี่ยวข้องผ่านทางบริษัทขุดเจาะสมรทานที่เกี่ยวข้องในขณะที่ประเทศเราเล็กๆเนี่ยนะฮะก็ยังมีกลไกที่ไปรับใช้ใเขานะฮะที่เห็นไนดะ้อย่างกาบ,บางงเนี่ยฮะก็คือเราซื้อซื้อ,ซ,อ,ซ,อซื้อแพงแล้วก็มาขายแพง นะฮะผ่านทางคณะกรรมการเนี่ยก็ได้เห็นว่าตัวประหลัดเนี่ยนะฮะก็ยังส่งคนไปบริหารกองทุนน้ามันเชื้อเพลิงอันนี้คือบริหารการจ่ายเงินเข้ากองทุนน้ํามันนะครับอนุกรรมการพิจารณาการชดเชาายราคา NGV ก็คือเอาราคาของเงินจากกองทุนกองทุนน้ำมันไปจ่ายค่า NGV ให้กับบริษัทขาย NGV คือบริษัทอะไรก็มีบริษัทเดียวครับในเมืองไทยทุกอย่างเงินที่จะจ่ายเงินชดเชยกองทุนน้ำมันเนี่ยก็คือเอาไปให้กับบริษัทต้นทางในการเป็นผู้ผลิตก๊าซ ส่งเข้ามาอยู่ในระบบนะครับถามว่าท่านไปนอยู่ตรงไหนอีกทรรมการสถาบันบริหารกองทุนพลังงานเกี่ยวข้องกับกองทุนน้ามันทั้งหมดนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จะมีว่านเครือของอข้าราชการในกระทรวงพลังงานโดยเฉพาะอันนี้ก็จะมาคู่กันใครที่อยู่ดำรงตำแหน่งผอ,อสอพอสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน,นอนาคตจะไปได้ไดีดีมากผมเสริมนิดหนึ่งนะครับขอภาพที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ ท่านดูสีเหลืองสีเหลืองคือกรรมการหรืออดีตกรรมการของบริษัทพลังงานทั้งสิ้นอย่าลืมนะกรรมการแต่ละชุดเนี่ยมีหน้าที่ทำเพื่อประชาชนถูกต้องไหมครับดูแลในวัยพลังงานเพื่อประเทศชาติแต่กลับมีกรรมการบริษัทพลังงานไปนั่งเต็มขึ้นหมดเลยซึ่งอย่างนี้มันมันไม่ได้ ในต่างประเทศเนี่ยเขาถือว่าขัดเรื่องธรรมาภิบาลมากเลยเพราะว่าผู้ผผผผทูตพีผู้ที่ดูแลประชาชนจะมีไป,ไปมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับธุรกิจพลังงานไม่ได้ถูกต้องไหมครับอันนี้หลักการชัดเจนแต่เราพบว่าสีเหลืองเนี่ยเกลื่อนการะดาษไปในทุกคณะไปนึกในทุกคณะซึ่งแล้วผลประโยชน์ของประชาชนใครจะดูแลแล่ะครับอันนี้ต้องคิดดีๆรวมถึงกองทุนน้ำมันเนี่ยท่านดูว่าสีเหลืองเยอะมาก แต่เลยกองทุนน้ำมันจ่ายเงินให้ใครจ่ายเงินให้บริษัทพลังงานอา้าวแสดงว่าคนรับคนจ่ายนคนเดียวกันเลยกรรมการของที่จะจ่ายเงินกับกรรมการของบริษัทที่จะรับเงินคนเดียวกันอา้าวเหมือนเข็นเช็คมือซ้ายมือขวารับต่ค์มันได้หรือครับผมว่าตรงนี้เนะี่ยเป็นสิ่งที่มองก็เห็นง่ายๆเลยเนี่ยทาไมทําไมในทุกยุคก,ก็ไม่มีใครจัดการอะไรแสดงว่ากลุ่มนี้เขา เช่น่กวนานั้นนะครับ,รบไม่มีใครจัดการเชิญต่อไปนิดนึงนะครับในเวลาที่จํากัดจริงๆนะครับนี่ก็จะเห็นโครงสร้างทั้งหมดนะฮะว่านับตั้งแต่มีพรบปิตโตเรเลียมแล้วเนี่ยทิศทางการกํากับดูแลตัวจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามีข้าราชการกับนักการเมืองเนี่ยเข้ามาร่วมสมประโยชน์กันเพราะนั้นไม่ว่าภรคไหนขึ้นมาครองอํานาจได้อํนานักรัฐมาโดยผ่านจากการเลือกตั้งหรือการปฏิวัต,รติรัฐประหารก็ดีเนี่ยก็จะเข้าถึงเรื่องของกิจการปิตโตเรเลียมโดยตรง เราก็จะมาอยู่ในฉากลิเกหนึ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติซึ่งจะเป็นคนกาหนดทิศทางตาจริงเขาไม่ได้เป็นคนกําหนดแต่ว่าทิศทางของธุรกิจจะเป็นผู้กําหนดทิศทางของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติยกตัวอย่างล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเพิ่งประชุมเรื่องของแผน PDP นะ PDP 2 0 1 0ฉบับป,ปรับปรปุงขงั้นสั้นและผลสรุปออกมาว่าโรงไฟฟ้าที่ยะมีการใช้พลังงานมากที่สุดเนี่ยคือโรงไฟฟ้า พลังความร้อนร่วมที่ใช้ก๊าซธรรมชาติถึง25,000เมกะวัตต์ถึงปี2557 25,500เมกะวัตตนี่มันมากขนาดไหนมากเกินคือว่านัจปฏิบั่ยกำลังผลิตติดตั้งที่เรามีอยู่โรงฟ้าในระบบของเราอยู่ที่30,000ถ้าจะไม่ผิดนะฮะประมาณ31,000-35,000เมกะวัตตก็คือ70%ไปแล้วเพราะนะั้นคนขายก๊าซ คนขุดเจาะก๊าซตงรู้ดีว่าตัวเองจะได้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วก็มาเขียนบทให้คณะกรรมการ,การนโยบายพลังงานแห่งชาติอนุมัติเห็นชอบให้ออกมาเป็นแผน PDP ก็คือแผนในการรับซื้อกา๊าซธรรมชาตินั่นเองง่ายๆนะอันนี้คือตัวอย่างก็จะเห็นว่ามีคนชงม,มีคนป้อนมีขุนชงมีขุนป้อนแล้วก็มีผู้อนุมัติทุกอย่างผมไม่ฟ้องศาลพวกฟ้องต่างแพ้ทุกคดีเพราะมันถูกลวกอำนาจอยู่ในกรอบของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ส่งผ่านราคานี่นะฮะภายใต้เนี่ยอนุกรรมการบริหารกองทุนน้ามันซึ่งมีประลงปัะหลักมีรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องการจ่ายเงินค่าจ่ายผ่านทั้งสถาบันบริหารก็ะึ่งมีปรหลักเป็นประธานออกมาก็คนเดียวกันทั้งหมดเลยในเส้นทางแบบนี้คนเขียนว่าจะขายก๊าซคนเขียนว่าจะชมก๊าซราคาเท่าไหร่ถ้าก๊าซราคาแพงไปก็จะเอาเงินจากไหนก็คือจากกองทุนน้ำมันนี่คือสาเหตุว่าพันธุ์ชาที่บักก็มาหาเสียงตอนแรก ตอนที่เข้ามารับบาลบอกว่าจะยุบกองทุนน้ามันยิ่งรับก็หาเสียงบอกว่าจะยุบกองทุนน้ามัน,น,มนแต่พอได้อํนานาจไปแล้วไม่มีใครยุบเลยนี่คือเหตุผลว่าไอ้ตัวนี้คือตัวสายป่านก็เรียกว่าเป็นกองทุนประกันผลกําไรของกิจการพลังงานแห่งชาติของเราอยู่ในขณะนี้โดยเอาเงินของพวกเราไปใช้ประโยชน์ของพวกเขาเราเป็นคนจ่ายแล้วเราก็เป็นคนถูกหลอกมาโดยตลอด นะครับอันนี้ดูเอาเองเฉพาะตัวอย่างนะพอดีท่านนั่งอยู่ในตําแหน่งที่สูงที่สุดที่เข้ามาเกี่ยวข้องหนึ่งเป็นประธานบอร์ดปิโตเรเลียมนะครับแล้วก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับกรรมการและก็ประธานเกี่ยวข้องกับการตั้งราคาน้ามันเสตลูปการจ่ายเงินของกองทุนน้ามันการจ่ายให้ LPG การจ่ายให้ NGV ต่างๆ <c oughs> นะฮะท <c oughs> ่านนั่งอยู่ในเป็นประธานกรรมการบริษัทปตทอ,อจํากัดมหาชน <c oughs> มีครั้งหนึ่งเราออกไปชั่วคราว นั่งรถตำแหน่งกรรมการพอนะเพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองนั่งเกิน3สบริษัทหรือเปล่าพอเช็คออกมาว่าเออไม่เกินก็เลยกลับมาเป็นประธานต่อแลนะต่อเนื่องมาประธานกรรมการบริษัทไออาร์พีซนี่คือโรงกันนี่คือโรงกันน้ำมันราคาค่าการตลาดที่คุณกอบอกว่ามันสูงเกินไปเนี่ยท่านจะตรวจสอบอยังไง ตรวจสอบลำบากและทำใจาย,ยากอะเพราะว่าผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยอย่างน้อยก็สามจุดเจ็ดล้านบาทต่อปีตอนนี้ยังไม่กเกษียณนะอีกสองสามปีเป็นมาหลายปีแล้วนะคะรับพอตัลอารมณ์ในติดก,การกันตอนนี้ถูกควบรวมกิจการไปแล้วเป็นบริษัทใหญ่โตขึ้นมาอีกนะฮะก็คืออะไรนะปตทลโคลัมเบีเคมิคอลเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่โตวไวมากแล้วก็เป็นอันดับต้นๆของมากของผู้เล่น ผู้เล่นหุ้นในตลาดสั้เพราะการควบรวมระหว่างอาอมรมติกกับการกน,นะครับแล้วก็ส่งคนอย่างอะไรนะอะอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะถ้าไปเกี่ยวข้องหรือไทยออยหรือปตทอสอคอเวียนหมดแค่นั่งประชุมเนี่ยทำงานตามประชุมนี่ก็ห <พอ S 2> นื่นพอแล้วนะครับเวลาที่เหลือเนี่ยมีการตั้งบดยิ่อยอะไรต่างๆมากมายเนี่ย คำถามสําคัญก็คือว่าคนที่ไม่ใช่ภาคเอกชนภาคปูนเนี่ยมีผลตอบแทนในเชิงที่อันตรายที่สุดก็คือโบนัสเพราะเป็นผลตอบแทนที่อิงกับผลกําไรของบริษัทเนี่ยมันจะตัดสินใจอะไรที่เป็นธรรมให้กับประชาชนได้บ้างคําตอบนี้ท่านคงได้รับราคานะราคานะ้ค่าน้ามันราคาค่าการธรรมชาติ LPG NGV เขาไม่เคยเห็นเลยตึกปตทเนี่ยอยู่ตรง<ม><ม>วิภาวดีรังสิตผมไม่แน่ใจว่าผู้บริหารเคยเห็นไอ้ข้างๆตอนที่มีปั๊ม NGV แท็กซี่ต่อคิวยาวเหยียดแต่ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาปั๊มตรงนั้นยังไงไไใหไ้ไม่ให้ต่อคิวก็ยังแก้ไม่ได้เพราะภาพแบบนี้หรือเปล่าที่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้คือภาพที่ผมอยากให้เชื่อมโยงเห็นว่ามีคําถามจริงว่าเรื่องน,นี้อามาตอะไรนะเชื้อแดงบอกว่าเนี่ยเพราะมีอามาตถือหุ้นอยู่ในบริษัทหรือเชื้อใครเป็นคนอะไรต่างๆผมบอกว่าเรื่องนี้มันมันเป็นระบบที่มันถูกวางมาเป็นลูกโซ่สายป่<ด>ย,ยาวเยียดขอแล้มาเห็นให้วาเห็นว่ามองข้ามสีนะครับ มองข้ามสีเลยมองเรื่องประโยชน์ประชาชนเป็นหลักสีไหนได้ป็ะยนทุกสีคุณจะสีแดงคุนจะสีเหลืองนได้ป็ะยนทุกสีนั้นมองข้ามสีมองข้ามการเมืองมองว่าทรัพย์ของแ่นดินคือทรัพย์ของประชาชนพอและมองข้ามสีเชื่อผมสไลด์หลายสไลด์อย่างนี้ผมได้มาจากผู้แสดงซึ่งเขาทางารบ้านต่อซึ่งผมก็ดีใจคขาสานกานบ้านต่อผมก็ได้พ่วงโอเปกอะไรมาก็จากเขานะเพราะฉะนั้นผมก็ว่ามองข้ามสีเลยวันนี้มองข้าม็อดไปเลยว่า ทรัพย์ของแผ่นดินคือทรัพย์ของประชาชนทำไงให้ทรัพย์เหล่านี้มาถึงมอประชาชนละลือตาอาฝากได้